สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้เช้าที่ห้านะคะ มกรานะคะ สองห้าหกห้า นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ มาหลายวัน สี่ห้า วันนะคะ ไปเที่ยวมา สี่ห้า วัน พอกลับมานะคะ บอนที่บ้านนะคะ โตขึ้นนะคะ หลายท่านบอกไปเที่ยวมาเอ่อหลายวันนะคะ แล้วทำยังไงบอนตายหรือเปล่านะคะ พอดีฝาก ฝากพี่เอ่อเจ๊ไพลินรดน้ำนะคะ <laughs> ฝากเจ๊ไพลินรดน้ำนะคะ แล้วทีนี้พอกลับมาเนาะ บอนสีนะคะ คือเราเหมือนกับว่าเราไปหลายวันเนาะ ทีนี้เขาโตขึ้นเร็วมากนะคะ แบบว่าเห็นได้ชัดเลยว่าเขาโตขึ้น วันนี้ก็เลยมาอวดกันหน่อย พร้อมทั้ง มีดอกมานะคะ นี่ ดอกเขาเริ่มบานแล้วบานแล้วนะคะ อันนี้ได้มาในนามเมืองฉิมพีนะคะ ได้มาในนามเมืองฉิมพี ก็เป็นดอกแล้ว แต่ตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้นะคะ แต่เอามาให้ชมนะคะว่า เอ่อ เดี๋ยวเราน่าจะเก็บเกสรได้อย่างเดียวนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีต้นอื่นนะคะ ที่แบบว่า ผสมนะคะ นอกเสียจากจะผสมในดอกเดียวกัน แล้วก็วันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคหลายๆท่านนะคะ อาจจะรู้อยู่แล้วเนาะว่าปลูกบอนสีปลูกยังไงนะคะ ใช้ดินอะไรที่แบบ ใช้แล้วใบสวยโตเร็วนะคะ ใช้ดินอะไรนะคะ วันนี้เราจะมาบอกเทคนิคง่ายๆ พรรณภาทำ หลายๆดินนะคะ หมายถึงว่าเราลองผิดลองถูกมาหลายดิน ก็คือเอาดินอันนั้นมาปลูกบ้างดินอันนี้มาปลูกบ้างดินถุงนะคะ ดินที่เป็นถุงนะคะ มาปลูกบ้างนะคะ คือผสมกากมะพร้าวมั่งขุยมะพร้าวบ้างนะคะ คือไม่ไม่ประสบความสำเร็จเลย คือไม่โต คือ โตสักพักหนึ่งแล้วก็ไปไม่ได้นะคะ ก็คือบอนไม่โตนั่นเอง คือเขาไม่โต โตแบบจนถึงที่สุดอะ คือเขาไม่โตอย่างนั้นนะคะ เราก็เลยลองอีกทีหนึ่ง ดินที่เหมาะสมที่สุดนะคะ ในการปลูกบอนก็สำหรับหลายๆท่านอาจจะรู้อยู่แล้วนะคะ แต่ก็มาแนะนำมือใหม่นะคะ คือดินก้ามปูนะคะ เป็นดินก้ามปูไม่ต้องผสมอะไรเลยนะคะ อันนี้พรรณภาลองปลูกมาได้ สักประมาณสองเดือนแล้วนะคะ ทดสอบมาประมาณสองเดือนแล้วถึงมาแนะนำนะคะว่าใช้ดีจริงๆแล้วก็ได้ผลดีจริงๆ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยไม่ต้องอะไรเลยนะคะ เฉพาะดินใบหมักก้ามปู ที่แบบว่าใบก้ามปูหล่นมาใต้ต้นนะคะ แล้วก็ทับถมกันจนกลายเป็นดินนั้นนะคะ ตัวนั้นแหละที่เราไปไปทำการเก็บมานะคะ ขุดมารวบรวมมามันก็จะมีทั้ง ปุ๋ยที่มาจากใบไม้แล้วก็ใบก้ามปูแห้งที่หมักสะสมมานานเป็นปีแล้วนะคะ ก็คือเอามาแล้วปลูกได้เลยนะคะ อันนี้เป็นดินหมักใบก้ามปูนะคะ ที่พรรณภาใช้ปลูก พรรณภาจะผสมน้ำไปนิดนึงนะคะ เพื่อให้เขาแบบว่า เอ่อ เปียกๆนิดนึงนะคะ ก็จะได้ปลูกง่าย เป็นดินใบก้ามปูโดยเฉพาะเลยนะคะ เนี่ยไม่ได้ผสมอะไรเลยนะคะ บอกเลย อันนี้เป็นดินที่พรรณภานะคะ ไปขุดมาจากใต้ต้นใบก้ามปูนะคะ หรือต้นจามจุรีนะคะ คือเป็นดิน เป็นใบก้ามปูที่เขาผุนะคะ จนกลายเป็นดินแล้วเป็นผงๆอย่างนี้นะคะ เนี่ย นี่นะคะ บอกเลย อันนี้พรรณภาไม่ได้ซื้อมานะคะ ไปขุดเองนะคะ ไปเก็บเองนะคะ ค่ะ ที่เราปลูกไปนะคะ ก็คือดินใบก้ามปูอย่างเดียวไม่ได้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรนะคะ บอนที่โตโตนะคะ แล้วก็สมบูรณ์ก็คือใบแรกเขาจะเล็ก แล้วก็ใบสุดท้ายเนี่ยจะเริ่มโตขึ้นโตขึ้นนะคะ คือ ง่ายๆคือใบสุดท้ายเนี่ยจะต้องใหญ่กว่าใบที่ออกมาก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือใบนี้เนาะ แล้วก็จะ แล้วก็จะมาออกใบนี้ก็เริ่มโตขึ้นนะคะ อันนี้ก็เริ่มโตขึ้นขยับมานะคะ เป็นใบนี้คือเขาโตเต็มที่ ส่วนใบนี้เขาเพิ่งกลางไปนะคะ ก็อาจจะยังไม่โตกว่าใบนี้นะคะ เนี่ย นี่นะคะ ก็คือที่เราเลี้ยงอยู่ในตู้นะคะ ก็จริง แต่ว่าเราใช้ใบก้ามปูอย่างเดียวนะคะ ผลที่ออกมาก็คือใบเขาจะเนี่ยค่ะ สังเกตได้ว่าอันนี้ใบแรกๆของเขานะคะ แต่จะยกออกมาก่อนเลย <coughs> เดี๋ยวจะให้ชมนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นใบที่ใบแรกๆนะคะ ก็ใบที่หนึ่ง ใบที่สองนะคะ ก็เริ่มโต อันนี้เป็น ใบที่สามนะคะ อันนี้เป็นใบที่สามนะคะ แล้วก็ ใบที่สี่จะสังเกตได้นะคะ ใบที่ห้า เขาจะใหญ่ที่สุดเลยนะคะ แสดงว่าอันนี้ก็คือเขาสมบูรณ์นะคะ ใบ สุดท้ายนะคะ ใบที่ออกมาใหม่จะต้องใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็คือเป็นผลที่เราใช้ ใบก้ามปูอย่างเดียว ไม่มีปุ๋ยนะคะ บอกเลยไม่มีปุ๋ย เนี่ยต้นนี้เป็นลูกไม้นะคะ ก็เนี่ยค่ะ ใบเล็ก เอ่อจาก ส่วนใบสุดท้ายเขาก็จะใหญ่มากนะคะ เนี่ยค่ะ ใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้เป็นชายชนนะคะ สังเกตดูใบแรกๆเขานะคะ เนี่ย อันนี้คือใบเล็กนะคะ แล้วก็จะมา หนึ่ง สอง สามนะคะ แล้วก็ใบที่สี่นะคะ ใบที่ห้านะคะ ใบที่ห้าเริ่มป้ายมานิดหนึ่งนะคะ พอใบที่หกก็ป้ายมานะคะ ก็ อันนี้เป็นใบที่เจ็ดนะคะ พอใบที่แปดมาคือเขาก็โตที่สุดเลยนะคะ สังเกตดูนะคะ อันนี้คือเขา เลี้ยงคือเลี้ยงด้วยใบก้ามปูอย่างเดียวแล้วสมบูรณ์นะคะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะคะ บอกเลย เขาจะเติบโตแบบธรรมชาติเองนะคะ เพราะว่าเขามี มีดินมีปุ๋ยที่อยู่ในตัวของเขาเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนิลเสนนะคะ คือ ใบนี้ก็คือใหญ่ที่สุดนะคะ แต่ว่า ใบใหม่ล่าสุดนะคะ ก็คือเขายังโตไม่เต็มที่นะคะ เนี่ยค่ะ ก็กัดสีมาแล้ว แต่ยังโตไม่เต็มที่นะคะ อันนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์ เพราะอะไร เพราะว่าใบเล็กๆเขานะคะ เนี่ยค่ะ ใบแรกเขาก็จะประมาณนี้นะคะ ใบที่หนึ่ง ใบที่สองนะคะ ก็จะมาใบที่สาม เขาเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ใบที่สี่นะคะ ใบที่ห้านะคะ ใบที่หก ใบที่เจ็ดกำลังนะคะ เขาจะใบที่เจ็ดเนี่ยเขาจะต้องโตกว่านะคะ โตกว่า ใบที่หกนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะก็เป็นรัตนสินที่เราผ่าไปนะคะ นี่อันนี้ต้นแม่เขาที่โดนผ่านะคะ ก็เดี๋ยวให้ชมใบนี้ยังเหลืออยู่นะคะ ที่ก้านยาว เดี๋ยวน่าจะเด็ดออกแล้วล่ะค่ะ ก็เนี่ยค่ะ เขาขึ้นมาใหม่สี่ใบ แต่ใบนี้ยังไม่โตนะคะ ใบนี้ยังไม่โต ก็มีสี่ใบที่ออกมาใหม่นะคะ ทั้งหมดเลยสี่ใบ เอามาอัปเดตให้ดูนะคะว่าเขารอดนะคะ ต้นแม่ ค่ะสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาอยู่นะคะ เลี้ยงบอนแล้วไม่โตนะคะ แล้วก็เลี้ยงแล้วใบเล็กลงนะคะ เลี้ยงแล้วใบหยิกใบกูดนะคะ ก็ลองนะคะ เอาดินใบก้ามปูไปปลูกดูนะคะ พรรณภาลองมาหลายหลายอย่างแล้วนะคะ ดินอย่างอื่นพรรณภาก็ลองมาหมดแล้วนะคะ แต่ว่า ก็ไม่สู้ดินใบก้ามปูนะคะ แล้วก็ไม่ได้ลงทุนด้วยนะคะ เป็นดินใบก้ามปูธรรมชาติไม่ได้ซื้อนะคะ พรรณภาก็เลยอยากจะเอามาเอ่อแนะนำนะคะ ให้ทุกท่านนะทดลองดูนะคะ เพราะว่าพรรณภาทำแล้วได้ผลจริง บอนที่สวยๆออกมานะคะ ก็มาจากใบก้ามปูทั้งนั้นเลย ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวทุกท่านลองไปดูบอนของตัวเองนะคะ แล้วลองเปลี่ยนใบก้ามปูดูนะคะ เป็นใบก้ามปูแล้ว แล้วก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะว่าได้ผลจริงหรือเปล่า ลองสักหนึ่งอาทิตย์นะคะ แค่หนึ่งอาทิตย์แค่นั้นนะคะ คือเราเปลี่ยนดินนะคะ เปลี่ยนดิน เทดินออกนะคะ แล้วเราใส่ใบก้ามปูหมักอย่างเดียวนะคะ หนึ่งอาทิตย์ค่ะ รู้ผลเลยค่ะ ใบใหม่ออกมาเขาจะใบโตกว่าเดิม หลอดจะแข็งแรงกว่าเดิมนะคะ ทดลองดูนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคของพรรณภาขาเลาะนะคะ ที่มาบอกกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ท่านไหนที่คิดว่ามีประโยชน์นะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้พรรณภาขาเลาะด้วยนะคะ แล้วเราเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขกับการปลูกต้นไม้ค่ะ สวัสดีค่ะ